สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า สืบเนื่องมาจากว่าผมได้อัดวิดีโอเกี่ยวกับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่รัฐบาลยังไม่ได้คลอดว่าจะแจกวันไหนนะครับ เอ่อ มันมีความคิดเห็นหนึ่งที่ผมได้ลงเอาไว้ใน YouTube Short เนาะ เป็นเรื่องราวของที่ประชาชนคนที่เขาไปรับโครงการดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย บางส่วนผมใช้คำว่าบางส่วนแล้วกันครับ จะนำเงินดิจิตอลที่รัฐบาลแจกให้เนี่ย ผ่านแอปกระเป๋าตังเนี่ย ไปแลกกับร้านค้า ก็อย่างที่บอกแหละ สิบ บาทบ้าง อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง แล้วแต่ทางร้านเขาจะกำหนดเนาะ คนที่เป็นลูกค้าก็ไม่มีใครที่จะกล้าปฏิเสธเรื่องนี้ละครับ เมื่อไม่มีการปฏิเสธเกิดขึ้น มันคือการสมยอมจากทางลูกค้านะครับ ทางร้านก็กำไรไป ทีนี้ก็เลยมีคนคอมเมนต์บอกผมว่า คอมเมนต์ อ่า บอกผมว่าพูดไปเรื่อยเปื่อยอะ ตอนนี้รัฐบาลเขายังไม่ได้คลอดโครงการเลย ยังมีกระบวนการตรวจสอบอีกเยอะแยะมากมายครับ ไม่เถียงเรื่องนี้ แต่ที่อยากจะพูดถึงก็คือ การตรวจสอบของภาครัฐเนี่ย มันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะครับ มากกว่ายังไง <coughs> มากกว่าตรงนี้ เขาตรวจสอบเรื่องสมุดบัญชี แล้วก็รายได้ประจำปีของเรานะครับ ส่วนสิ่งที่เขาจะกระทำกับเราก็คือไม่ได้โอนเงินสดมา เมื่อไม่มีเงินสดโอนมา กลายเป็นเงินที่อยู่ในแอปกระเป๋าตังค์อ่ะ ประชาชนจะต้องเอาเงินตรงเนี้ยไปแลก ถูกไหมครับ เมื่อแลกเสร็จแล้วเนี่ย จะต้องยอมขาดทุน ยี่สิบ สามสิบ อ่า ไม่ใช่ อ่า ขาดทุน เก้าสิบ สิบ แปดสิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบ อะไรแบบเนี้ย คือเปอร์เซ็นต์ในการขาดทุนก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คนที่กำไรเนี่ย กลับกลายเป็นไม่ใช่แค่เจ้าของร้านนะ ที่ผมพูดไปถึงเมื่อสักครู่ที่บอกว่า <coughs> มีการเก็บเป็น เก้าสิบ สิบ แปดสิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ย ไม่ใช่แค่เจ้าของร้านที่กำไร นายทุนเองก็กำไรไม่ต่างจากเจ้าของร้าน เขานั่งรอรับเงินก้อนมหึมานี้อยู่นะครับ ผมเองก็ยืนยันหลายคลิปแล้วแหละ รวมคลิปนี้ด้วยว่าไม่ขอไปร่วมขบวนการรับเงินจำนวนนี้นะครับ เข็ดจากรัฐบาลประยุทธ์นะครับ ที่ใครพอจะจำกันได้ไหมเอ่ย ปี หกสี่ ต้นปีนะครับ เขาแจกเงินดิจิตอล เอ่อ ไม่ใช่ดิจิตอล เขาแจกเงินเราชนะในต้นปี หกสี่ ต้นปีหกสี่โครงการเราชนะเนี่ยทุกอย่างคำนวณเป๊ะหมดแล้วแต่รัฐบาลไม่ยอมจ่ายเงินสดกลัวคนจะไปออกันที่ธนาคารและเป็นโควิด กลัวคนจับธนบัตรและเจอโควิด แต่ประชาชนก็บ่นให้ฟังในตอนนั้นว่า จ่ายค่าน้ำก็ไม่ได้จ่ายค่าไฟก็ไม่ได้จะเอาไปซื้อของที่เดียวก็ไม่ได้สุดท้ายรัฐบาลก็เลยทำการเพิ่มจำนวนร้านให้ก็คือ ร้านไหนที่รับสแกนก็ให้หมดนะครับผ่านแอปกระเป๋าตังค์ แต่ท้ายที่สุดโครงการก็เละเทะ เพราะว่าเงินจำนวนเอ่อ เงินจำนวนที่แจกไปผมจำไม่ผิดยอดเท่าไหร่นะ แปดพัน หรือเปล่าไม่รู้ผมผมลืมลืมแล้วกับ เจ็ดพัน น่ะ เละเทะครับประชาชนเดือดร้อนกันไปหมดทั้งประเทศ เพราะว่าไม่มีใครสามารถเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านได้แล้วหลายคนก็พาไปแลก หรือบางคนก็เอาไปซื้อของร้านธงฟ้านั่นแหละซื้อจนเกลี้ยงอ่ะ ซื้อมาใช้จ่าย อ่าซื้อมาใช้ในชีวิตประจำวันก็มี หรือบางท่านก็เอาไปซื้อแล้วขายต่อก็มีอันนี้ผมก็ ขอยืนยันนะว่าผมรับบัตรประชารัฐอยู่เนี่ย ทุกเดือนเนี่ยผมก็จะไปรูดสินค้ามาขายต่อในราคาถูกนะครับ อ่าเห็นไหม แล้วทีนี้ยังไงต่อล่ะ นั่นคืออดีตของคนที่ถือบัตรประชารัฐเอ่ยโครงการคนละครึ่งเอ่ยเราชนะเอ่ย ทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ย เขาเอาสิทธิ์ตรงนี้ไปแลกเป็นเงินสดหมด รัฐบาลก็พยายามทำตัวเหมือนกับแมวไล่จับหนูอะ หนูโผล่จากรูท่อก็ไปจับหนูโผล่จากรูท่อไปจับแต่จับได้ไม่หมดหรือไม่ใช่ว่าได้ไม่หมด จับได้บางส่วน แล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยผ่าน เพราะฉะนั้นในส่วนสำคัญส่วนนี้ครับ ก็เลยย้อนให้ฟังว่า ในอนาคต ถ้าท่านประยุทธ์ ยังอยู่เป็นรัฐมนตรี แล้วคิดทำโครงการนี้ก็คงโดนด่าละครับแต่นี่เปลี่ยนเป็นท่านเศรษฐาทวีสินใช่ไหมครับ ก็จะอารมณ์ประมาณว่าไง ท่านเศรษฐาเนี่ย ก็จะอารมณ์อยู่ที่ประมาณว่าอ่ะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ไม่รู้เศรษฐกิจใคร เศรษฐกิจนายทุนหรือเศรษฐกิจชาวบ้านก็ไม่ทราบนะครับเรื่องนี้ ก็อยากให้ช่วยกันคิด และตรงเนี้ยที่ผมเอามาพูดเนี่ยเพราะประเด็นเนี้ยผมอยากจะบอกว่า ถ้าคุณต้องการเงินสด ก็แค่ไปบอกรัฐบาลให้เปลี่ยนเป็นจ่ายจ่ายเงินสดเสีย แต่ถ้าหากว่าคุณไม่สนใจคุณจะเอาแบบนี้ก็ไม่ว่ากันครับ อันนี้แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน ผมก็ไปห้ามท่านคิดไม่ได้ด้วยจริงไหมครับ ท่านจะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ตามสบาย คอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้ตามสบายครับ แต่ที่ผมออกมาพูดเนี่ย ผม อยากจะชี้แจงให้ทราบว่าถ้าเรายังไม่คิดถึงการแจกเงินสดที่ถูกต้อง คือเป็นหนี้แล้วทั้งทีก็ให้ประชาชนเป็นเงินสดดีกว่า เสมอภาคกันด้วยจะได้ไม่ต้องห่วงหาอาทรอะไร แล้วนี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญญาใช้หนี้เขาหมดหรือเปล่านะครับท่านนายกเนี่ย อืม เป็นเรื่องที่ผมเอาออกมาพูดตรงนี้ เพียงเพื่อหวังให้ประชาชนคนดู ช่วยกันคิดนิดนึงว่าถ้าเราต้องการเป็นเงินสดแล้วเราไม่แลก จะแก้ปัญหายังไงครับ พอมีวิธีไหม อยากรู้วิธีการแก้ปัญหาเป็นที่สุด เพราะว่าถ้าผมได้วิธีการแก้ปัญหาก็จะขอบคุณอย่างมากเลยว่าอ๋อ เราสามารถหาวิธีการทำไงก็ได้ให้รัฐบาลจ่ายเป็นเงินสดมา เผื่อว่าถ้าเขาโอนเงินมาจริงๆ ในอนาคตผมไม่รับอยู่แล้วอะ ใครได้ไปก็ดีใจด้วยนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน มีอะไรที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เต็มที่กับชีวิตครับ แต่อย่าลืม อ่ะโอเคนะครับ ก็ ที่ผมพูดมาก็ เป็นประมาณนึงแล้วกันดีกว่า ผมว่าผมจะปิดคลิปแล้ว <coughs> ขี้เกียจให้มันยาวแล้วครับ เพราะว่า ถ้าพูดต่อไปก็คงไม่พ้นจุดเดิมแหละ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปถึงช่วงที่มี โครงการเราชนะเอ่ยหรือว่า คนละครึ่งเอ่ยเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนน่ะ ต้องยอมเอาสิทธิ์ของตัวเองไปแลกเงินสดเพราะเขาต้องการเงินสดกันจริงๆครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ผมไม่อยากยาวแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนะครับ ผมจะเข้าไปตอบกลับทุกคลิปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่อง YouTube ช่องนี้ครับผมช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้าพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ